งานของผมนี้สามารถที่จะทำเป็นข่าวได้เลยนะครับ เพราะมีเรื่องที่ฮอตฮิตพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองได้เลยนะ เช่นเรื่องธงชาติไทยมหาอำนาจนะธงชาติไทยมหาอำนาจซอฟต์พาวเวอร์อย่างเงี้ยนะแค่ธงชาติไทยมหาอำนาจนี่ก็พูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองได้ เป็นข่าวได้นะขายข่าวได้ สื่อพูดทำข่าวได้หลายวันเลยนะต่อมาเรื่องที่สองเรามีระบบระบอบใหม่ ที่ดีกว่าที่โลกใช้อยู่ และเราจะประกาศใช้เนี่ยฮะต่อจากรัฐบาลตู่อย่างนี้ก็เป็นข่าวได้เลยนะระบบระบอบใหม่ ดีเลิศเลยประเสริฐยอดเยี่ยมที่ประชาชนปกครองตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นข่าวได้นะครับ เรื่องต่อมาเรื่องประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำประเทศไทยไม่ต้องไปขุดทองคำประชาชนเป็นทองคำนะฮะเป็นทองคำไปในตัวเลยด้วยระบบระบอบใหม่ มีเทคนิคในการทำนะและทำให้ประชาชนมีทุนสำรองบุคคลละ4 ถึง 12 ล้านบาทไอ้อย่างเงี้ยนะเป็นข่าวได้เลยพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะระบบการค้าใหม่ประชาชนมนุษย์ทองคำวินัย หากลุ่มชาติสมาชิก สร้างกลุ่มกัลยาณมิตรค้าขายกันแบบใหม่ ไทยเป็นเจ้าภาพนะบทบาทประเทศไทยใหม่เป็นผู้นำโลก อย่างเงี้ยก็พูดได้นะแล้วยังมีอีกนะครับ เอาเรื่องสบายๆก็แก้จราจรหายขาด แก้ได้อย่างไรนะครับ ก็ไปดูรายละเอียดผมทำเป็นคลิปไว้ ดูแล้วท่านก็จะเห็นภาพเลยอ่ะท่านไม่เคยมีใครมาเสนอแบบนี้หรอกนะส่วนมากก็จะเสนอด้วยเริ่มต้นก็บอกเรามีถนนเพียงแค่นี้ รถยนต์มีมากกว่าถนนมันจะแก้ไปได้อย่างไรนะแต่จะเจอวิธีแก้ของผมแล้วท่านจะ และให้ทดลองด้วยนะฮะต้องทดลองทำหยุด1อาทิตย์นะฮะทดลองทำ1อาทิตย์เลยว่าจะเห็นผลเลยว่าเอ้ยมัน work นี่นะไอ้ที่เกิดโรคระบาดรัฐบาลประกาศปุ๊บทุกคนต้องปฏิบัติตามหยุดอยู่บ้านอย่างเงี้ยเหมือนกันทุกคนต้องปฏิบัติตามในระบบจราจรใหม่ทดลอง1อาทิตย์ทุกคนก็ต้องสวมบทบาทอยู่ในระบบจราจรใหม่แล้วจะเห็นเลยว่ามันแก้ปัญหาได้นะเห็นเนี่ย <coughs> คือตัวอย่างที่ต้องทำให้ปรากฏนะอันนี้แก้จราจรแล้วยังมียานยนต์ประจำตัวอีกเป็นเรื่องใหม่ที่ประเทศไทยจะมียานยนต์ประจำตัวนะเป็นรถไม่ต้องรถแห่งชาติรถประจำตัวนี่ครับเป็น format ใหม่แล้วที่นี่ก็จะเชิญชวน แบล็คพิงค์นั่นแหละมาเป็น นำเพราะเราจะ เชิญแบล็คพิงค์มารณรงค์ในเรื่อง การลดอุบัติเหตุจากการใช้มอเตอร์ไซค์2ล้อ150ซีลงมานะครับ เปลี่ยนเป็นรถมีตัวถัง หุ้ม เพราะเราเป็นเมืองร้อน นะควรมีตัวถังหุ้ม กันร้อนกันฝน กันหนาว กันล้มกันเจ็บ นะ ควรมีตัวถังอ่ะ เลิกใช้รถ2ล้อ นะฮะ เปลี่ยนเป็นรถประจำตัวนะฮะซึ่งที่นี่ออกแบบไว้ให้แล้ว แล้วก็ออกแบบโดยเชิญศิลปิน แบล็คพิงค์สี่ท่าน ก็จะออกเป็นรุ่นของทั้ง4ท่านนั่นเอง รุ่นจีซูโรเซ่เจนนี่ลิซ่าอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วแต่ละรุ่นก็จะมี4โมเดลให้เลือกทั้งตัวกลางตัวยาวตัวสั้นตัว ยืนนะฮะมีทั้ง4ท่านท่านละ4โมเดลก็เป็น16โมเดล10โมเดลนี่แค่ของแบล็คพิงค์นะฮะ ยังจะมีโมเดลของคนมีชื่อเสียงอื่นๆอีก นักมวยไทยอย่างเงี้ย เช่นบัวขาวเงี้ยก็มีรุ่นบัวขาวเงี้ยนะแบบนี้รุ่นรถถังอย่างเงี้ย <laughs> นะ เราเนี้ยคือเรื่องที่ เราทำรถขายรถแห่งชาติได้เป็นรถที่ format ใหม่ ที่ไปเฉพาะตัวเป็นรถไปเฉพาะตัวนะฮะ format ใหม่ ขายได้ฮะขายได้ทั่วโลกเลยนะในประเทศไทย นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะ ก็เป็นข่าวได้เยอะแยะมากมายที่จะทำเป็นข่าวในงานผมเนี่ยนะครับ สามารถจับเป็นข่าวได้ ตรงนี้ผู้ที่ แยกแล้วถนน เอาละหวังว่าคงจะได้รับการสนับสนุน จากสื่อนะฮะ นำเสนอสื่อคิดว่าคงจะขายข่าวไม่ได้ ท่านจับแล้วจะมีให้ทำเยอะแยะเลยเพราะที่นี่ปฏิวัติได้10เรื่อง ภายใน10เรื่องเนี่ยโอ้ท่านทำข่าวได้ทั้งปีเลยนะครับ ก็ขอเชิญเข้ามาเรียนรู้ รถแบบ2ของคนแรงงานครับ ออกแบบไว้แล้ว เอารถแบบ2ของคนแรงงานเนี่ยไปเปรียบเทียบกับรถแบบ1ของกองทัพไทยนะ ระหว่างคนแรงงาน1คนนะครับ กับ กองทัพไทยนะฮะ ว่าระหว่างรถแบบ1กับรถแบบ2ของคนแรงงาน1คนนั่นเอง ประชาชนจะเลือกกันไหน นะแค่นี้สื่อก็ทำข่าวได้โอ้สนุกสนานแล้วนะ เอาละหวังว่าสื่อคงตาสว่างนะแล้วก็ชี้ทางเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและประเทศชาติ แล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องทิ้งประเทศไทย เก่าเนี่ยละแล้วก็เริ่มต้นสร้างประเทศไทยใหม่ซึ่งเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเองในยุค AI เราเป็นชาติมหาอำนาจนะครับแต่เรายังสร้างไม่เป็นทำไม่เป็นดังนั้นสื่อ อยู่ที่สื่อฮะอยู่ในมือสื่อแล้ว แล้วแต่สื่อจะ รณรงค์หรือไม่รณรงค์นะครับก็อยู่ที่สื่อนะฮะเอาละผมขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ